มานะครับก็จะมารีวิวแบบรวดเร็วเลยนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ Retrospect นะครับ ยังโปรโมชั่นเป็นคล้ายๆเดิมนะครับก็เหมือนแค่เปลี่ยนเซตไปนะแต่ว่า 4,000 นะครับก็เขาเปลี่ยนจากเป็นอะไรนะเป็นพกนะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนให้มันเป็นลูกซองนะครับคนจะได้ไม่เบื่อกันนะครับแล้วก็ในส่วนของ 3,000 เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นปืนไม่ตรงเนาะประมาณนี้แล้วกันส่วนกล่องอะไรก็นี่ของที่มาใหม่ในกล่อง 2,000 นะครับก็จะมีประมาณนี้ก็จะมีเป็นกลเนาะเป็นกล 3,000 แล้วก็ในส่วนของปืนแรงนะครับก็จะเป็นแบบปืนไม่ตรงแล้วนะครับไอ้ปืนที่ผมไม่แน่ใจว่าตรงหรือเปล่าเนาะประมาณนี้ เหมือนเขาจะแบบไม่อยากให้เล่นพกไปแล้วนะเพราะว่าเบื่อกลัวคนเบื่อเนาะเพราะว่าพกเนี่ยโปรที่แล้วแบบ หลายโปรแล้วนะครับประมาณ เกือบ2 เดือนแล้วปะสำหรับพกนะครับแล้วก็จะเห็นไหมไอ้ บัตรทูนะครับก็50ได้2ใบแล้วนะครับตอนแรกได้1ใบเนาะแล้วก็จะมีสุ่มพวกเห็นไหมปืนไม่ตรงเป็นหน้าไม้บ้างนะครับไม่ใช่พกแล้วนะแล้วก็จะเป็นลูกซองนะครับอันนี้น่าจะแรงสุด แล้วก็ในส่วนของเติมสะสมนะครับก็จะมีเหมือนกันเนาะ 5,500 7,500 8,500 แล้วก็ 11,000 นะครับอันนี้น่าจะเปลี่ยนอันนี้จะเป็นอันเดิมเนาะประมาณนี้เห็นไหมก็จะมีปืนไม่ตรงมาบ้างนะครับอันนี้จะเป็นเซตสั่งทำนะครับ กล่อง500เหมือนเดิม เหมือนโปรที่แล้ว ประมาณนี้หมดแล้วอันนี้อันเก่านะครับอันนี้อันเก่า เนาะไปเดี๋ยวเรารีบไปรับชมนะครับวันนี้เราจะเล่น 14K เก่านะครับแต่ว่า damage ยังคงเท่ากับอันนี้นะ 7,500 นะครับประมาณนี้ไป
One hour later.
ใหญ่
นี่ร้านนี้
กูเรื่องโต
เฮ้ย
ในมึงถือปืนอะไรมึงถือปืนอะไร
ตีเลขแปดไปด้วยตีเลขแปดไปด้วยไอเจสอนตีเลขแปดไปด้วย
เฮ้ยไอพวกมึงโง่มึงโดของมึงโดเอ็กกูว่า
เลข8หรือเลข 9เลข8หรือเลข9
ไอ เลขแปดเลขแปด
ครับ
โหลรู้ไหม
อะไรไอ้
ไอตัวผีมันโด
ไม่ครับ
ไม่รู้อะเจอกูอะ
เอ็กอะรู้ไหม
ไป
12คง 12K ไม่กลัวนะครับ
มันโดเอ็กอะไอตัวผีอะ
เพราะปืนผมอะ โคตรจะแรง
ใช่ เป็นไง
โลไอเจสอน
ปืนผมอะโคตรจะแรง
มันโดเอ็กอะ
ตีเลขแปดไป
ฮะ
ตีเลขแปดไป
เลขแปด
เฮ้ยเลขแปดกูเอ้า
ไม่เจ็บเลยเหรอวะ
เอ้า มึงดิสไม่ใช่เหรอ
ไอ้พัดกู
เฮ้ย
ไม่เมื่อกี้มึงดิสไม่ใช่เหรอ
กูก็บอกเลข 9หรือเปล่า
เฮ้ยมึงช่วยกูดิมึงดูอาสนะไล่กูดิ
ไอ้นะ
ปืนที่อะไรอ่ะ
กูได้ด้วยขอโทษขอโทษ
นี่ไง
โหปืน 14K
มาถึง 2,000 แตก
ตัดกูว่าแล้วเลือดกูหาย
ไม่กลัวไม่กลัว
หารับตัวละคร 15K
แค่ 2,000 มันหนึ่งตอนแรกผมนึกว่า
พี่อาร์ตครับ
UR นะครับ
พี่อาร์ตครับพี่รอพี่หารับตัว 10K ถูกๆครับพี่อาร์ตครับผมขอ 2,000 ผมคืนได้ไหมครับพี่
เฮ้ยเสียงหมาที่ไหนวะกุ๊กกุ๊กกุ๊ก
โอ้โห
<laughs> หยอกหยอก
พี่อาร์ตครับ
ไม่ได้ยินครับไม่ได้ยิน
พี่อาร์ตหาตัวละครฟรีครับพี่ชายพี่
จะตัดจะตัดจะตัดไปตึกนู้นกูว่าจะตัด
เออ
AsunaX3 ครับ
ฮะ
หาตัวละคร
ไปตึกนู้น
โอ้โห
ฟรี
ไปไกลจังอะ
มึงตึกนู้นกูปะ
ไป มันมาแล้วมันมา
เฮ้ยไอเจสอนตี
เจอกูทุกดอก
กินไปแล้วกินไปแล้ว
เอาง่ายก็คือปืนนะครับดีกว่าปืนโคมที่ผมเล่นนะรอบที่แล้วนะครับ
พี่ผมเราจะเซ็ตพันสงสารผมหน่อยได้ไหมพี่
หาตัวละครฟรีครับพี่
มีตัว 15K ขายครับ
15K เท่าไหร่เอสอะไรอะพี่อาร์ตมันแรงเกินไปพี่
อยู่ไหนลงมาเดี๋ยวให้
มันไม่แรงหรอกครับไอ้หนุ่ม 12K แตกนะครับ
เน้นน้อย
แต่ตัวเอ้ยตัวหัว4,000เองนี่หว่า
ใช่อยู่ไหน
เปลี่ยนปะล่ะ
ไปพี่ตัวไหนอะ
เปลี่ยนปะล่ะก็แค่ 12K แตก
เลข
เชี่ยอุ้ยรุ่นใหญ่จังวะ
ไม่ตัวอะไร
เนี่ยผมไม่ทันดีใจเลยอ่ะไม่คิดว่าจะแตกด้วย ไม่คิดว่ามันจะโง่ขนาดนี้
บอกแล้วมาอยู่
อ๋อ
ของชิ้นช่วย
หยอก แต่ผมไม่คิดว่ามันจะตายง่ายขนาดนี้นะครับ แต่มาใส่แค่ 4,000 เองนะ 4,000 นี่น่าจะเท่า UR นะครับ อาจจะไม่แน่ใจว่าเท่า 12K หรือเปล่า
ไม่ได้เก่ง
เฮ้ยอะไรนะ
ไม่หมายถึงพวกที่พูดอะพี่
อ๋อโอเคครับ มาเด็กขึ้นมามารวมกันมาเนี่ย
ไม่เอาเพื่อนบอกไม่คุ้มครับ
พี่อยากผมจัดเลยพี่ชาย
เพื่อนบอกอย่างแพง
เขาสารับมาให้ผมเลยเนี่ยแอดมินเนี่ย
ผม FC พี่ผมติดตามพี่มานานแล้ว
โอ้ยขอบคุณครับ
เนี่ยผมรอดูคลิปล่าสุดเลยเนี่ยคลิปเนี่ย
ติดตามทำไมวะเล่นโง่ๆนะ
ฮะแปลกๆนะมึงอะ
พี่ลงคลิปที่ตัวชื่อ
แตก
ดูหน่อยครับ
ก็แตกไปแล้วครับเมื่อกี้
พี่ลงคลิปให้หน่อยดิพี่เน
เอาลงยูทูบหน่อยพี่แปะในคลิปเลยพี่
เนมโฮ
ก็แตกในคลิปเลยครับอันนั้นอะ
เอาผมนึกว่าพี่เนมาทำคลิปได้เล่นโหดขนาดนี้
อุ้ยเขินอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้โง่
อันนี้พามันมาคุย
เจอกูหน่อยเถอะ
เย็ดโอ้มันขึ้นมาแน่เลยว่ะเราต้องค่อยๆไปนะครับ
มันอยู่ตึกใหญ่เฮ้ย
นี่กูเจอแล้วใช่ปะ
โอเค
ไปเราเก็บ
โอเค
ไปเราเก็บ
เฮ้ยเกิดข้างนอกดีนะกูไม่ได้ใหญ่ขาดกูตาย
โอเค
รับที่เดียวเพื่อน
โอเพนรับที่โอเพน
โอ้ยตีกูหายหมดเลยโอ้
ผมรีบยิงไปว่ะ
อยู่ไหนครับเมื่อกี้ผมเห็นตัววิ่งมาร่วมพี่สองตัว
อุ้ยเฮ้ยผมว่าตึกกลางก็ใช้ได้นะครับตึกกลางเอาคนไปตึกกลางดีกว่านะครับ
มาดิลุงมาเลย
ตึกกลางนัวจัด เจ็บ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 
เฮ้ยสวย
แตกหนึ่ง
โอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวขอโทษขอโทษ
โอเพนมาเด็โอเพน
โอ้ยชิ้นนี้ค้างไปแล้ว
เจสันที่มาใหม่เจสัน
ได้ครับไม่เป็นไรครับ
เลข18
ผมขอ 2,000 ผมคืนนะ
เก็บเข้าคลังไปได้เดี๋ยวไปเอาในคลังได้ไหม
ไม่เอาก็เอาออกมาให้หน่อยได้ไหม
ก็รอตายอ่ะเดี๋ยวออกให้
มันจะได้มีคลิปให้ไงแบบ
<laughs>
2,000มันแตกบ่อยๆ
อ๋อไม่ชอบจัดฉากกันเลย
สามเมตรปืนมา
FC
เฮ้ย
แต่ไม่ FC
ฮะ
ไอ้เหี้ยผมรอดู
คืออะไรวะ
นะพี่เกอร์
ฮะ
กดไลค์ให้2 ทีแล้วครับ FC ตลอดกาล
ทีเดียวพอหนุ่ม
จะยิงไก่พี่ยิงไก่เอาชนะ
ได้ครับได้
ทำไมพี่
เฮ้ยปืนอะไรอะโคตรแรงเลย
ไอ้ชนะมึงเคยได้ยินคำนี้ป่ะถ้ามึงไม่ยิงไก่ไก่มันจะยิงมึงนะเว้ย
เออว่ะน่าสนใจ
ส่วนกระแสเหรอ
ส่วนกระแส
กูจะยิงพวกมึงเองเว้ย
แล้วไก่จะเอาของไปยิงที่ไหน
ไม่ต้องถึงมือไม่ต้องถึงมือพี่อาร์ตเว้ย
เออสวยสวยสวยเออวันนี้โล่งหูดีนะครับไม่มีคนพูดมากไม่มีเด็กเครียดนั่นแหละทุกคนยังจำมันได้ไหม
นี่อาชนะ
นี่ไงอยากจะ
ใครไม่ดับวะ
เอาพี่อาร์นะมันยิงแล้วโอ้โห92K ยิงเลยแค่3 เมตรเอง
ครับ
น้องสายยิงเลยตัวยูอาหาแลกหัวครับตัวยูอาหา
ปืนแม่งแรงจังวะ
ตัวยูอาหาแลกหัวตัวยูอาหาแลกหัว
วัดใจได้ไหม
พี่เจมไปล้างสูตรว่า
เฮ้ยมึงวิ่งมา
โอ้แรงอยู่นี่ ก็ตัวบวกถึก หยอก
โอ้มึงจะทำฟอร์มหยอกอะไรครับทั้งที่บวกจริง
เอาก็รู้นี่
ก็รู้นี่ใช่ไหม
ไอ้เหี้ยเห็นเขาบอกแค่แนวนี้ไม่ตัวบวกสู้ไม่ได้นี่รู้เอ้ยนะยาชนะนะพี่นะยา
อ๋อไอ้ที่พูดเป็นไก่อะเนี่ย
ยารักเสมอพี่เน
ฮะ แปลกๆอะ
ครับน้อง
ไปแล้วจ้า 14K มันแพงนะครับผมก็เลยแบบเล่น safe ๆหน่อยนะเชี่ยมันเกือบพันอะถึงปะวะโม้ไปเรื่อย แต่ว่า 14K เนี่ยตัวแพงเลยนะผมเห็นคนหารับให้ควักอะเพราะมันแรงนะครับ3,300อะแต่ก็ยังไม่เท่าพวกแบบ3,000เท่าไหร่วะ3,500ผมเห็นนะ เฮ้ยไม่ตาย
ต้องยิงใครวะกูยังไม่เห็นอาชนะเลย
งงเลยดิเขาเรียกว่าเปลี่ยนแนวเฮ้ยเปลี่ยนอะไรวะเปลี่ยนตึกไปไหนกันแล้ววะ
โอ้พี่ชาย
อ๋อเจอละ
พี่ชายผมเองพี่น้องไม้เองพี่จะทำผมได้ไหม
กูเห็นอาชนะนะ
อาชนะ
วอหนึ่งเรียกวอสองวอสองเรียกวอโดนครับ
ตึกไหนนะ
เมเด
ตึกกลางพี่
ชนะนะ
ไม่บอกอาชนะให้มันตึกกลางอ่ะ
พี่อาร์ตพี่อาร์ตยิงตึกกลางให้ผมหน่อยพี่เขาใส่เจ็ด4,000พี่ผม
แต่4,000
4,000อะไร
ชั้นสี่ไอโอเพน
ฮะ 5
ครับ ดัดฟ้าไล่หนุ่มพี่ไปไล่หนุ่มเนาะไปไหนหรอวะ
ผมเองพี่ชายผมเองพี่ไม้ไงพี่จำได้หรอ
โอ้พี่ไม้รับหลังบอกไอ้ชนะเล่นเล่นยังอ่อนอยู่เลยพี่
เฮ้ยผมยังไม่ได้พูดอะไรเลย
เฮ้ยพี่อย่าไล่ยิงไก่
ยังไม่ยิงเลยหนุ่มเว้ย
จริงเขาพูดจริง
กระจอกหา
อุ้ยที่นี่คมมะเนี่ย
โอ้ใช่ครับ
ประจำอ่ะ
ตายนะ
ลุงไม้ไม่เคยพูดเลย
เฮ้ยพี่มินิแบร์ผมเองพี่ผมน้องชาย
โอ้ยยี่โคตรแรงไอ้สัตว์
ผมน้องชายพี่พี่ต้องเองผมน้องชายพี่เองพี่
ผมมันไล่โหดจังวะ ผมว่าผมต้องหนีก่อนนะครับ
ไม่รับผมบอก
อ้าวพี่
ไปแล้วจ้า เข้าโซน
อะไร
ไม่มีอะไรต้องเก็บว่ะ
กูไม่ได้
เฮ้ยหาตี้หาตี้หาตี้ไม่ไหวไม่ไหว รุ่นใหญ่เกิน
โอ้ยหนึ่งนาทียังถึงเลย
พี่ ขอเออ ยืนอยู่สองคน
ให้มันยิงกูนักหนาวะ
มาเก็บอยู่ไม่ใช่หรอ
อ๋อดู
ไม่เมื่อยแล้วอ่ะ เฮ้ยกูเป็นหัวแรงแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยมันลูกกันโหดจัด
เขาไปยิงกับอาร์เซนอลยันชาติไหนวะนะยิงตัวไหนวะนะ
เฮ้ยเหี้ยไปสามแม่งคมชิบหายเลยเหี้ย
ใครคมวะไม่น่าใช่กูละ เฮ้ยต้องรับตีใครเนี่ยเฮ้ย
โลโลไม่ได้บอกนะคุณนะอยู่สี่แดง
ตีกูตีกู ติ๊กก่อน
เอ้ยไม่ได้บอก
เราจะเล่นกับอาร์เซนอลกูอยากอยู่ในคลิป
คุณนะอยู่สี่แดงไม่ได้บอก
กูอยากอยู่ในคลิป
กูอยากอยู่ในคลิป
เออเดี๋ยว
กูนะ
มึงก็ได้อยู่ในคลิปตอนมึงตายไง
โอ้โห
มีละ
ไปหมดตัวพันเองว่ะพี่
คลิปแรกเลย
เออกูรู้ไฮไลท์ด้วยกูบอกให้ไฮไลท์ด้วย
เออเฮ้ยผมว่ากะจะเอาลงไฮไลท์อะน่าจะอยู่ในไฮไลท์ครับ ไหนวะมีคนตีพวกนี้มันน่าจะเป็นไก่ปะ แต่มันน่าจะอยู่ข้างล่างนี้นะครับ
บวก
เฮ้ยผมเจอละ
เล่นยูอาก็ได้
ไม่มีใครบวกแล้วมันก็บวกกันเองมันก็ยิงกับไก่อ่ะ
ปืนมันไม่ตรงลงไหมเป็นปืนเลย
คนนี้เหรอผมต้องรับตี้ใครวะ
เป็นปืนอะไรไม่มี
คนนี้อันเก่าใช่ไหมต้องรับตี้คนนี้ใช่ไหม
ก็บอกเดียว
เฮ้ยคนนี้ที่มันแตกยูอาผมเฮ้ย 12K ผมไม่ใช่เหรอตั้งแต่ต้นคลิปอะ
ทิ้งมาที่ปืนอ่ะเปลี่ยนไม่ใช่เหรอ
จากผู้ล่าสู่ FC สู่เพื่อนพันธมิตร น่าจะมีใครบวกด้วยไหมเนี่ยเฮีย
ฮัลโหลลุงไม้ที่ไหนดิลุงไม้
แต่
ที่ว่างเปล่า
ว่างสี่ครับว่างสี่
รอมี3 คน
โอ้เราไม่ตีกับคนถ้าเราตีกับคนนี้มันจะมีคนบวกหรอวะ
เลขศูนย์
18พี่18 18
เลขสาม
18
กูด้วยกูด้วยกูด้วย
เรามี10 คนเราเล่นเซตพันก็เท่ากับ 10K
เออมา
แต่ถ้าเราเล่น2,000เราก็เท่ากับ 20K
เฮ้ยผมเปลี่ยน 4,000 ให้ด้วยเซตนี้มันใหญ่ไปว่ะ ผมเปลี่ยนเป็นเซตแบบกึ่มๆให้อ่ะ เฮ้ย 4,000 ก็
มันใหญ่กว่านะ
4,000 มันก็ดีนะครับ
ไม่เซตโกงอ่ะมึงฟังกูนะมึงรอรวบไปเสียกัน
เล่น 4,000 พอ
โอเป็นเล่นเซตโกงใครจะเล่นอ่ะ
เฮ้ย UR นะ
โกง
เป็น UR ครับปืน
มา 4,000 ได้แหละ
รวบอันเนี้ย
ให้กูเล่น 2,000 เลยไหมเนี่ยหรือ 1,500 ดี
อันนี้แบบรวบ
ไม่เอา UR คือหิว
ไปอุ้ย damage 340คูณ8ได้เท่าไหร่วะ38ไม่กลัว
ไปนัวไปนัวดิไปนัวดิ
โอ้แต่ลูกซองมันไอ้นี่เหรอ
กูเดินด้วยกูเดินด้วย
โอ้ยเกือบต้องขี้เฮีย
ยาหมดยาหมดพี่ยาหมดจะยิงผมพี่
ทำไม UR ไม่ถึกเลยวะ
กันสองแล้วมันตกสองแล้วตอนนั้น ตกสองแล้ว
อู้เยอะจังวะ อย่ามานะโซนนะโซนยิงไอ้หนุ่ม อู้ซองเฮียอะไรเนี่ยสัตว์ โคตรแรง กูดับเลย ที่ผมหลุดนะครับ เฮ้ยแต่ผมไม่ไหววะต้องเล่น 12K จริงๆนะครับ
มันมืดมันมืด
แม่งคือแบบจบอะ
มึงยังไม่เข้าเลยกูบอกให้
เฮ้ยมันตามหลังไปแล้ว
เดี๋ยวนะขอลายเซ็นหน่อยอย่าเพิ่งไป
ได้ตามมา
มันอยู่บันไดแดง
มาขอลายเซ็น
พี่มาตามผมมาตามผมมาผมเจอตัวจริง
มั่วจัด
นี่พี่อยู่ห้องนี้อยู่ห้องนี้
อาร์ตน้องไอ้ที่เราตกลงกันไว้ที่ว่าแบบว่ายอมให้2,000แตก
ได้แล้วได้
แล้วก็เซ็นมาคืนนะ ที่เราดีลกันไว้
อาจนะอยู่ห้องนี้
อยู่ไหนวะ
ไป
อ่ะได้ แต่ไม่ให้อยู่ดีเว้ย
เอาดิพี่เขาแทงเข้า
ใส่ปลากูเป็นอีซีเว้ยจำไว้เฮ้ยกูบาด เฮ้ยพี่บูขอลายเซ็นก่อนพี่อย่าเพิ่งยิงกู
เฮ้ยยังไม่โดน
มึงฟังกูนะพวกมึงออกมาเล่นตรงนี้
แม่ขอลายเซ็นก็ไม่ได้ยิงกูอย่างเดียว
อุ้ยยิงไม่เข้า
น้องหมกน้องหมก
ไปดิมือกูว่าแบบนิ่งอยู่
ไม่กูไปวัดที่ใหญ่ไกล
ไปบอกนี่เลยยืดปืนมันห้ามไม่ตรง
โดดไปเพื่อน เพื่อนโดดตามกูไหมอะ
ไปหลังระวังหลัง
เออมันจะขึ้นไปได้หรอมันจะขึ้นไป
ขึ้นมาเพื่อน
เอวไอ้แก๊งไอ้ซินะอยู่ฝั่ง
โอ้มันถึกกว่าเยอะเลยว่ะ 12K ถึกกว่าเยอะเลยนะครับ
ไปถมดิไปถมดิ ใครตายก่อนเป็นเกย์เนาะ
ที่มันเยอะจังวะ
โอ้โห
โอ้4,000แม่4,000ใครวะไอ้สัส นี่แบกใครอ่ะ
ครับ
อุ้ยกูเข้าไปกูตาย โอ้ย เขาหากูเจอเขาตาบอดเขาตาบอด
พี่เสือวัดโต๊ะเด็กหน่อยพี่
เขาหากูไม่เจอหรอกเขาตาบอดเนี่ย
โอ้มองไม่เห็น
อาซูจิ
อสุจิ เรียกกูอสุจิ ปืนที่อะไรอีกเนี่ย มือผมจะคิวแดกอะตอนเนี้ย
อุ้ยจะตายเพื่อน
อ๋อมันล่อเข้าไปเหรอ
เอาเนี่ยเอาดิมึน
อ๋อเราเข้าไป
เติมที่เราเติมไหม
โอ้ยตัวมัน
ครับ ตัวใครตัวมันเว้ย
ที่เต็มแล้วเพื่อน
โอ้มันเยอะจังวะไอ้เหี้ย
ตีหน่อยตีหน่อยตีหน่อย
กูไม่เป็นไรกูไม่เป็นไร
มายิงมัน
แต่ว่าแบบ แต่มันก็ไม่ได้นี่เท่าไหร่เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรวะมันก็ยิงผมไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะแตก
เออมึงก็วัดเลย
ใครมันไล่กูเขาลุงไม้มันไล่ทันกูเซ็งเลย
มึงก็ตรงไปที่
อย่ายิงพี่น้อง
กูดูของคิวแค่นั้นแหละ
โหลได้อยู่เหลือน่าได้ปืนเอ็กขอปืนเอ็กขึ้นดิ
ไม่ให้
โอ้กูไม่ได้คืนเลยยิงแล้ว
เอาตุ่มมาแลกสิจ้ะ
ไปดิ อุ้ยเฮีย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แต่เล่นอย่างเงี้ยมันทำให้คนดูผมปวดหัวนะครับผมเลยไม่ค่อยอยากเล่นแนวแบบนี้
ช่วยกูหน่อยช่วยกูด่วนเลย
มันวิ่งกูหมดมันวิ่งกูหมดมันวิ่งกูหมด
ครับครับ เฮ้ยเชื่อมุมนี้เลยไม่อยากอยู่เลยมุมเนี้ย
ใจนะจ๊ะ
ฮะ
ปัญญาอ่อน
มาแล้วหลังหลัง
เฮ้ยพี่อย่าทำผมอย่าทำผมผมขอโทษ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 อย่า
ไปไหนอะ
ขอร้องขอร้อง ผมไม้เองพี่ไม้เองจะไม้ได้ไหม
ไม่เอง
ไม้คนอ้วนอ่ะ
เดี๋ยวยอมอ้วนก็ได้วันเนี้ยไอ้เหี้ย
กูคืนละไม่สนละ
ขอเย็ดตูดทีดิ
ผมก็มาดิมาถึงบ้าน
1,500แตก1,500แตก
ต้องซื้อเบียร์มาก่อนนะพี่
ไอ้อย่างน้อยเราก็มีอันเนี้ยผมทิ้งพันแล้วนะครับพันไม่น่าแบบสำคัญกับผมละคิดมันโดนชุดเดียวตายเลยอะพันอะ
1,500ให้แตกไว้เหี้ย
เอาพวกเนี่ย
แต่มาเล่นปืนนี่ไงไม่เป็น2,000อะ ไอ้นี่บอกว่าที่มันยิงผม4,000แตก
กูว่าไม่ไหวว่ะมันรวมโอ
มันไปตึกกลางมันไปตึกกลางมันไปตึกกลาง
มันไปตึกกลางได้เพื่อนได้
ไปตึกกลางไปตึกกลาง
พี่กูมาพี่กูมา
กูนาคองจริง
ไหนตึกกลางวะ
กาลิกัวไซวัวก็คองจริง
อ๋อ 4,000
ตึกกลางตึกกลาง
อะไรนะ
อุ้ยเฮีย
โอ้โหไอ้เหี้ยเซอร์ไพรส์
ใครค่าลงไปได้ให้100
กูยืนให้ยิงเลยมาดิไอ้เหี้ย
บังไว้
แตก
บังไว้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 บังไม่ตายเฮ้ยยิงมันยิงมันยิงมัน
ไปดิแทงให้เพื่อน
ไปตึกกลางไปตึกกลาง
ฝีมือยัง
ไปไปไป
ยังวัดไม่ถึงนะฝีมือ
โดดเลย
โอ้ไม่ตายด้วยเอ้ย มึงโดนขนาดนั้นไม่ตายได้ไงเนี่ย
วัดได้นะ
ขนาดแบบว่า
ตัวมองไม่เห็นเลยว่ะไอ้เหี้ย
เห็นตัวเขียวไก่กูโดดเลย
อะไรนะ
มึงขึ้นไปมึงระวัง
ยิงได้แต่ตัว
แล้วไม่เจอหรอกเนี่ย
ไม่แต่ตัวเหี้ยมันถึงจังวะ
ไอ้อยู่ตัวนี้ใช่อยู่
ไตอยู่ช่วยดิช่วยไตอยู่ดิ
ช่วยอยู่
พี่อาร์ตไปไหนแล้วพี่อาร์ตพี่ผมขอ2,000หน่อยผมมี2,000เล่น
แตกไปแล้วน่ะอยู่ในมันอยู่ในตัวนั้นด้วย
ตามมาดิไตอยู่
มั่วจัด
พวก ไซอิ๋วเพื่อน
อันนี้ไส้อั่ว
ไซอั่ว
ขอให้มึงรอกูตีหากูหาคนรอบมึงเหรอ
เฮ้ยพูดอะไรอ่ะ
ไม่แต่
เฮ้ยลุงไอ้แต่
เฮ้ย ไม่เห็น
ไปเลย100 บาท
มึงตีขนาดนั้นมึงยิงใครมาไอ้พวกเซ็ตใหญ่
3 เมตรนี่น่าจะเท่า1,500นะครับ
เฮ้ยพี่อาชนะ
โอ้พี่อาร์
ไม่ตาย
พันผมเลยนะ
เอ้ยขอโทษทีไอ้หนุ่ม
เดี๋ยวชนะ
เยอะขนาด
เราหัวที่เราเยอะหรอวะหัวที่เราเยอะ
ธันวาธันวาแม่มึงตาย
ผมไม่ได้หัวตี้นะครับพี่ ผมไม่เกี่ยว
เฮ้ยเบสนะยิงไม้แตกแล้วพี่มาเอาตังค์เลย
ใช่เหรอเอ้ยชอบเลยชอบเลยตังค์เหรอหอมหวาน
เอาไป10 บาทพอ
เอ้ยก็ยังดี
ทักมาทักมา
ได้ครับ ชื่อเฟส
มาขึ้นกลางเอา
ที่มันให้จริงเหรอวะ
หายเจอแล้ว
10 บาท
เฟซนิดนึง
ขอไปซื้อลูกอมหน่อยลูกอมเดี๋ยวนี้แพง
เอาไอ้เหี้ยเอาเหลืออย่างเงี้ย
กูมันอยู่นี่
เฮ้ยกูจะวิ่งหมดกูจะวิ่งหมดอย่ายิงนะ
ตัวแม่งกูมองไม่เห็นเลยเฮีย
กูต้องวิ่งหมดเยอะ
นึกว่าตัวผมมองไม่เห็นแล้วนะ
มาไม่
ใครอยู่ตกไก่เลย
แม่ยิงไม่โดนตาบอลจริงเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพิ่งเกือบตาย
ไอฟิวไอเซยูยายอะมึง
เพิ่งเกือบสู่ขิดผมว่าผมควรอ้อมปะโอ้ยกระตุกกระตุก
เดี๋ยวดิ
เคยไปอยู่ไหนเฮ้ยพี่
เฮ้ยไอ้ข่าวว่ามันเป็นอะไรวะ
ปวดหัวแล้วเนี่ย
ระวังระวังระวัง4,000
ตัวมึงทำไมกูโดนชุดเดียวเนี่ยเฮีย
โดน4,000กูโดน4,000
อุ้ยไม่ตาย
วัดตายวัดตาย
ที่ไหนแล้ววะ
ของจริงนาฬิกาของกูนะกู
ช่วยใครอยู่ดี
ปาล์ม
ตีเราไปไหนเนี่ย
เอาแหลม
มันยิงผมไม่เข้าเลยว่าเวลาผมใส่ 12K โอ้ 12K กับ UR แม่งต่างมาก
นี่สเต็ปโหดเทียบหลบลูกกระสุนไงยิงไม่ได้เฮ้ยเอาหลังที่เอาหลัง
เฮ้ยเฮียยิง4,000ไอ้
โอ้โห
เข้ามาไงด้วย
ข้างบนจะแล้วเฮียข้างบนจะแล้ว
โอ้เวทนาเปลี่ยนเซตเถอะ
เปลี่ยนเซตอะไรวะหนุ่ม
โอ้ยก็พอ
เอา EX ก็พอ
4,000ก็จะไม่ไหว
เฮ้ยผมก็ยิงเยอะนะไม่ถึงกันวะ สวนไหนวะ
สอนในปืนนะเพื่อน
พวกนี้มันรอรวบเหรอ
ตายตายเอ็กแตกเอ็กแตก ของกู
คิดดูเดี๋ยวมันให้ผมเล่นอะไรนะEX ให้ผมเล่น EX ไอ้เหี้ยขนาด UR กูยัง ไหลเป็นน้ำอ่ะ ตอนผมเล่น 2,000 อ่ะ
ตายตายเพื่อนตายสวย
เพื่อนเราเล่นเซตที่อะไรมึงเนี่ย
ของ ไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
เดี๋ยวรวบเดี๋ยวรวบเดี๋ยวรวบ แต่มันยิงไม่เข้าผมเลย
เล่นอะไรกันไหนเหี้ย
มันเล่นลูกแรกันนะเฮีย
ไอ้บาร์บี้ไม่ช่วยกูเลยนะ
อะไรกูช่วยอยู่ช่วยดู
ครับ
สวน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 เขายิงกูไม่ตายหรอกเขาตาบอด
เขาตาบอด
ให้กูไปสู้มันยังไงเซ็ตแรง
โอ้ยแรงเต็มเลย ไม่แรงก็12
เฮ้ยมึงเปลี่ยนเล่น 10K UR
เออไปเปลี่ยนดิเออจริง
มันไม่ไหวเลยไอ้อาร์นะ
เอ้าบอกกูทำไมเนี่ย
แอดมิน
เฮ้ยเออาเรียกแต่ชื่อกูนะเนี่ย
เดี๋ยวชนะยิงผมเกย์
นั่นเนี่ยเอ้า
แอดมินเขาไม่ได้ซับให้ผม
จะให้เขายิงเว้ยเขาจะเป็นเกย์
ก็นี่เขาซื้อให้เลยเขาไม่ได้ซับ ถามเขาดิ
เขาไม่ซับครับเขาไม่ซับครับทำไมอย่างเงี้ย
เพชรเข้ากันก็แพ้กู
อุ้ย ยอมไป
ยังไม่ได้ครบเลยไอ้เหี้ยนี่
ตายแล้วชนะยิงกูไหมสวยสวย
ได้50ผม
เฮ้ยขอแรงใกล้ๆด้วย
นี่ไงพูดเยอะมึง
หาหนึ่ง50ครับ
โอ้โหงบน้อยจังอะ
เฮ้ยลุงไหมลุงไหมมา1 1 50มา
โอ้โหเอาอีกแล้ว
เหี้ยเจ๊ไม่มีเล่นนะ
ไม่มีเลย
ยังไม่งบน้อยจัดอะ
กูเล่นปืน2,000หมดประมาณ5สภาพไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเก็บอะไรเนี่ยเก็บอะไรเนี่ย มึงเก็บอะไรเนี่ย
เก็บอะไร
โอ้จะโอ้มันเซ็ตมัน
ของหาย
ผมจะไม่เล่นอีกแล้ว UR แม่งอย่างเปาะอะไรเงี้ย เวลาผมมาทำคลิปผมเล่นไอ้นี่ด้วยนะครับ 12K
ไม่มันจะยิงอาทิตย์ตายเหรอมันเตี้ยคนโหดขนาดนั้นอ่ะ
ไอ้ก็ให้เขาออกไปดิ
มัจจุราชโจฟีไง
ไอโอเพนมึงก็ออกที่มาดิ
อุ้ย
เออเป็น
ไม่ตายหรอก
ก็มานี้แล้วกันนะครับทุกคนผมมารีวิวเฉยๆนะผมไม่ได้แบบไก่ยิงอะไรแตกเอ้ยต้นคลิปเราก็ยิงแตกไปแล้วเนาะปืน 12K แต่เป็นตัวหัว 4,000 นะครับประมาณนี้แล้วกันก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์นะครับไว้เจอกันคลิปอะไรต่อไปนะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย